สวัสดีครับทุกท่านก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง V World กันด้วยนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านเลยที่หายจากการทำคลิปไปนานมาก คือมันมีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่ผมมี skin เกือบครบแล้ว หรือว่าเป็นกิจกรรมที่วงแหวนที่มันไม่คุ้มอ่ะแบบวงแหวนที่มันแบบสุ่มห้าครั้งการันตีหนึ่งเหรียญอ่ะแบบนี้จะไม่ค่อยคุ้ม ผมก็เลยไม่ได้มาเล่นให้ทุกคนดูแต่วันนี้นะครับ มีกิจกรรมที่โคตรจะมาหาคุ้มเลยนะ รับ skin limited ถาวร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือกิจกรรมเนี้ยคุ้มมากสำหรับคนที่ยังเก็บ skin limited ส้มอ่ะไม่ครบ ส่วนที่ไม่คุ้มก็อาจจะเป็นพวก skin เอลสุแม็กแมน เอ่อ skin ของ อันนี้อะไรเนี่ยแอททิกใช่ซิปซิปนี่ก็คุ้มอยู่นะร้อยสิบเก้าแต่มันก็คุ้มไม่เท่าพวกไอ้เตียวเซียน ยีน่า แอนเนตเนี่ยเทล แล้วก็เบลดัม คือเทลอนาร์เนี่ย ผมสุ่มมาแพงมากเลยนะ ผมสุ่มมาใช้แบบว่าตอนที่มันมาเป็นกล่องสุ่มที่มันมีกรอบโปรไฟล์แล้วก็มีเหรียญอะไรเงี้ย มีบัตอะเป็นกล่องจักรพรรดิอะไรสักอย่างนี่แหละ ผมสุ่มเทลตัวเดียวนะห้าร้อยกว่าคูปองเลยนะ แล้วดูดิ มาร้อยสี่สิบเก้าคูปองอะเฮ้ย คุ้มเกินอันนี้คือคุ้มจริงๆ แล้วก็กิจกรรมใหม่เข้ามาวันนี้ก็กล่อง skin โก อืมมันอันเนี้ยผมผมแบบมีคือแบบมี skin เกือบหมดแล้วอะก็เลยไม่ค่อยน่าน่าจะหมดแล้วดิ มีมีครบหมดแล้วใช่ใช่ไม่น่าสนใจเลย แล้วก็กรอบโปรไฟล์ก็ออกยาก กิจกรรมนี้มาเคยมาหลายรอบอยู่ ส่วนกิจกรรมนี้ผมก็ไม่ได้รีวิวเนาะ ผมมีแบบ skin ครบหมดแล้วอะเออเราก็ได้มาถูกมากเลย ถ้าสุ่มในกิจกรรมนี้ก็น่าจะหมดแพงกว่าซื้อในร้านค้านะ อันนี้ก็กิจกรรมเน็ตกาแฟก็มาใหม่แบบว่าแต่ก่อนสองป่อง เอ้ยสองกระป๋องหนึ่งสิทธิ์ เดี๋ยวนี้หนึ่งกระป๋องหนึ่งสิทธิ์ เออ คนซื้อก่อนก็โดนหักหน้าไป เจ็บเลยคนซื้อก่อนก็เจ็บเลยโอ้โหอ่ะเดี๋ยวดูกิจกรรมนะครับ ก็จะมีกิจกรรมหลายกิจกรรมเลย ที่ผมไม่ได้รีวิวก็อย่างกิจกรรม Premier Pass เนี่ยก็อันนี้ก็คุ้มอยู่นะ ทุกคนอันนี้ก็เก็บ login ครบห้าวันอ่ะ ก็เติมสี่สิบเก้าคูปองนะครับ ก็ได้ skin ถาวร ตามรูปเลยมีสี่ skin นะครับผม นี่ก็อย่าลืม login ส่วนนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเติมคูปอง แล้วก็แค่หนึ่งคูปองก็ได้แล้ว login เจ็ดวัน ก็ยังมีเวลาทันอยู่นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เติม ส่วนนี้ก็กิจกรรมแบบเติมคูปองครบเก้าสิบเก้าก็ได้ skin อิฟเน็ตอ่ะ อันนี้ก็ถือว่าคุ้มนะ มีเวลาอยู่สิบเก้า ถึงวันที่สิบเก้านี่ครับ อ่า เข้าไปที่ร้านค้าเลย
Light cannot exist.
เดี๋ยวเดี๋ยว
全力でぶつかっていきます。
เบาเสียงเกมก่อนดีกว่า มันน่าจะดังไปปะ คือเนี่ย ผมมีแบบ skin เนี่ย เนี่ยแบบเนี้ย แบบเนี้ย แบบเนี้ย เนี่ยเนี่ยอีกกี้ อันนี้ก็ไม่คุ้ม อันนี้แจกฟรีในกิจกรรมไอ้นี่ ที่มันอะไรอะเล่นโหมดแชมเปี้ยน ใช่ใช่ไอ้พวกเนี้ย พวกเนี้ย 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 ไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนไอ้พวกเนี้ยโห คุ้มนะ เนี่ย แล้วผมขาดอยู่สอง skin ยีน่ากับเตียวเซียนนะวันนี้เราก็จัดกันไปเลย อุ้ย limited กล่อง limited เลยนะ แล้วก็เปิดลุ้นกันไปเลย ยีน่าเตียวเซียนอะไรมาก็ได้ คุ้มอะคือคุ้มหมด อะไรอะเตียวเซียน
Ice and snow will cover this land.
อ้อ อันนี้คือคุ้มนะ โอเค ถึงเราจะไม่ค่อยเล่นก็เหอะ ส่วนกล่องโกเนี่ย อืม อัตรา drop กรอบโปรไฟล์ดูดิ อู้ น้อยมาก น้อยเป็นไก่ตาแตก เฮ้ย ดูดิ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ อืม ใครที่จะเอากรอบโปรไฟล์ในกล่องนี้ก็ยากอยู่นะ ถ้าดวงไม่ถึงจริงๆอะ่ะ ส่วน skin ผมมีครบแล้วอ่ะ ผมขอไม่รีวิวแล้วกัน นี้ก็ อันนี้ก็ถ้าใครไม่มี skin เราก็อยากเก็บก็เก็บได้นะ อันนี้ก็กล่องลุ้นอ่ะ กล่องลุ้น skin เปอร์เซ็นต์ออกก็ หนึ่งจุดสามศูนย์ ก็ไม่ได้น่าเกลียดมาก นี่กล่องลุ้นฮีโร่ที่เราไม่ได้รีวิวส่วน skin ซาต้าแล้วก็ เปอร์เซ็นต์กล่องนี้มันก็เยอะอยู่นะ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ตอนไบ เอ ไอ ซี มามันเปอร์เซ็นต์น้อยกว่านี้นะ น้อยกว่าซาต้าเลย แต่นี้มา มาถือว่ามา เออ คุ้มอยู่นะ เปอร์เซ็นต์ออกเยอะ แล้วก็กิจกรรมนี้ผมก็ไม่ได้รีวิวเหมือนกันนะ มี skin ครบหมดแล้ววงแหวนเนี่ย ส่วนอันนี้ก็น่าจะยังมี เออ อันนี้ก็มีครบแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้รีวิว วงแหวนเวทวันพันแมนก็ ก็ไม่ได้รีวิวเลย มันครบแล้วอะก็ไม่รู้จะรีวิวอะไร อืม อ่ะ อันนี้ก็กิจกรรมนี้ก็ไม่ได้รีวิวเหมือนกันนะ แบบเนี่ยครบหมดแล้ว อันนี้ก็นี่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 เออไอกล่องนี้ไง กล่องนี้เลยที่ผมบอก ผมเสียกระเทลไปเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิจกรรมนี้เลย ก่อนก่อนมันมาครั้งอื่นๆอ่ะห้าร้อยคูปองเนี่ย แล้วมันมาในเนี้ยร้อยสี่สิบเก้าคุ้มนะ ใครอยากได้ก็ต้องรีบเติมอ่ะผมพูดเลย คุ้มจริงกิจกรรมเนี้ยสำหรับกิจกรรมนี้ เอ้ยสำหรับกิจกรรมวันนี้ผมก็ขอรีวิวไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เพื่อ support ให้ผมทำคลิปในอนาคตไปต่อต่อไปด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับผม